สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ intro เพลงสุดใจ แล้วก็ลูกโซโล่ท่อนกลาง แล้วก็ท่อนจบนะครับ คือ จะ แนะนำให้เล่นเบสไปด้วย เพราะว่า เล่นยังไงไม่ให้เสียงมันแห้ง <laughs> เพราะว่าเราเล่นกีตาร์ตัวเดียว นึกออกปะ สำหรับเพลงสุดใจเนี่ย จะอยู่ในคีย์ E minor คอร์ด E นะคอร์ด E ตรงเนี้ย พอดีเราจะมาเล่นอยู่ใน step เนี้ย คอร์ดใน เป็นสเกล pentatonic นะตำแหน่งก็คือช่องที่7นะ ถ้าเรานับมา เนี่ย1 2 3 4 5 6 7ตรงนี้ช่องที่7เริ่มจากสาย2นะครับ สาย2นิ้วชี้กดสาย2นะครับ อยู่ช่องที่7ส่วนนิ้วกลาง เราจะเกี่ยว hammer on เกี่ยวช่องที่8นะครับสาย2เกี่ยว คือ สังเกตว่าสายเกากีตาร์นะจะไว้เล็บนิดนึงนะไม่ยาวเกินไปแต่ก็ไม่สั้นเกินไป เพื่อ เกี่ยวเอาไว้เกี่ยวเอาไว้เกาเนาะเพื่อให้เสียงออกมา จะใสๆหน่อย เราเกี่ยวพร้อมกับนิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งนี่จะดีดสาย6พอดีสาย6นี่เป็นโน้ตตัว E นะเป็นสายเปิดพอดีนะฮะเพราะเราเล่นอยู่ในคีย์ E minor ถูกไหม นะ คือ เราไม่ได้กดดอกสาย6เนี่ยเราแค่ดีดสายเปิดสายเปล่า ดีดคู่กัน สมมติว่า ผมไม่ดีดสาย6นะเสียงมันก็จะประมาณนี้ มันจะแห้งๆนะ แต่ว่าถ้าเราไปเล่นกับ backing track หรือเป็นจังหวะกลองอะไรมันเราอาจจะสโลว์อย่างเดียวนะฮะ ทีนี้เรากีตาร์ตัวเดียว มันจะไม่เหงาไม่เงียบเกินไป เห็นไหมมันจะมีเสียง เบสนุ่มๆขึ้นมา ถ้าเราเล่นไม่เล่นเบส มันก็จะประมาณนี้ถ้าเราเล่นสาย6ด้วย เห็นไหม อ่ะต่อไปเลยเนาะต่อเลย ส่วนนิ้วนางนะฮะ นิ้วนางจะขึ้นมา ช่องที่9นะฮะสาย3นะครับ สังเกตว่าผมจะถนัดนิ้วกลาง <laughs> นิ้วกลาง เกี่ยว ส่วนนิ้วโป้งนี่จะดีดเบสอย่างเดียวเกี่ยวเบสอย่างเดียวคู่กันพร้อมกัน ส่วน เห็นไหม อันนี้จะเป็น intro เนาะ เห็นไหม แล้วก็จะเอานิ้วชี้ลงมา กดสาย1ช่อง7แล้วก็ lead สาย6นะคู่กัน เห็นไหม ช้าๆนะครับ แล้วก็สไลด์มาช่อง12เห็นไหมเขย่าเสียงหน่อยฮะ12แล้วก็14 15เห็นไหม ขึ้นมาสาย2แหละ ช่อง12 13 14 15นะฮะ15 14กับ15แล้วสไลด์ เห็นไหม ให้ดีดคู่กับสาย6นะ15มาสาย2นี่เราสไลด์ มา17เห็นไหม ตรงนี้ลูกสุดท้าย สไลด์จากช่องสาย3นะทุกคน ช่อง11มา12แล้วก็ผมจะเอานิ้วชี้นี่แหละทาบสาย2ด้วย เหมือนกับหักนิ้วชี้ลงมา สไลด์ ดีดสาย2แล้วก็ขึ้นมาสาย4แล้วก็ดีดเบสไปด้วยสาย6เห็นไหม เห็นไหม ผมจะทบทวนอีกทีหนึ่งนะ intro แล้วก็สุดท้าย นี่ก็เล่นว่า harmonic <laughs> เล่น harmonic จะเล่นตรง12ช่อง12พอดีนะ สังเกตว่าถ้าเราเล่น เราเล่นตรงช่อง12เลย เสียงมันจะไม่ค่อยออก เห็นไหม ให้เราเล่นตรงเฟิร์นเนี่ยตรงแฟลตเนี่ยตรงกับ นี่ เนี่ยน่าจะเรียกเฟิร์นนะเนี่ยให้ตรงกัน เฟิร์น12พอดี ต้องฝึกหน่อย เหมือนเราเอานิ้วแตะนะ สามสายล่าง ให้ตรงกับเฟิร์นพอดี ถ้าตรงกลางช่องมันจะไม่ค่อยออกนะ เสียงมันไม่ค่อย ให้เราตรงเนี้ย ตรงเด็กเนี่ย <laughs> เห็นไหม มันจะออกกว่า ก็ประมาณนี้ แล้วก็ พออยากมาหา แล้วก็ มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันมาสิเธอ อะไรประมาณนี้เล่นคอร์ดนะฮะเราจะปัดก็ได้ แล้วแต่เราถนัดเนาะหรือจะเกา แล้วแต่ เราถนัดนะฮะ ก็คือ เมื่อกี้ intro เนาะช่วง intro เอาไปฝึกเอานะครับ แล้วก็ตรงนี้ช่วง intro แล้วก็ต่อไปก็ โซโล่ โซโล่ท่อนกลางเนาะ ใช่รักไม่รัก ใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอก อะไรประมาณนี้ ก็คือสไลด์ให้เราสไลด์สาย2นะครับช่อง10ให้มาช่อง12ดีดคู่กับสาย6เหมือนเดิม ดีดเบสไปด้วย เห็นไหม ไล่ขึ้นมา10แล้วก็8แล้วก็5เห็นไหม นะ เรามา10กับ12แล้วก็ลงมาสาย1นะ ตรงนี้เป็นสเกล E minor เนี่ย เขย่าเสียงซ้ายหน่อยจะดี ตรงนี้ สาย1นะฮะสาย1ช่อง10แล้วก็ช่อง7นิ้วชี้ แล้วขึ้นมาสาย2นิ้วนางเนี่ย ตรงนี้ช่อง8นี่ตรงนี้ สาย3ช่อง9ตึงตึงตึงดีดคู่กับสาย6เห็นไหม มาช่อง12ช่อง12สาย3นะ ถ้าเราดีดคู่กับสาย6ตรงนี้ ลงมาสาย1 10 15กับ14จะใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางเกี่ยว ค่อนข้างเร็วหน่อย <laughs> ลองฝึกเอานะครับ เห็นไหม เห็นไหม แล้วก็ ใช่รักไม่รั ใช่หลงไม่ลงซ่อนในอารมณ์ในซอกหลืบ มีจิตในฝัน อยากอยู่อย่างนั้นไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ได้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินส่ง อารมณ์มันลืม จะเก็บเธอไว้ ให้ลึก สุดใจ เห็นไหมลูกโซโล่ตรงนี้จะเล่นตรงนี้ สายสาม โซโล่ตอน ตรงนี้ ถ้าเราไปฟังเพลงเราจะรู้ว่าตรงนี้มันเล่นอยู่ โซโล่ช่วงที่3อะไรประมาณนี้ ผมจะ lead คู่กับสาย6ตลอดนะครับเพื่อไม่ให้กีตาร์ผมเงียบ <laughs> แล้วแต่เราถนัดนิ้วกลางก็ได้นิ้วชี้ก็ได้ นะ นี่สาย3นะครับสาย3ช่อง ตรงนี้ช่อง9นะ10 11 12ใช่ไหม ช่อง9เนี่ยแล้วก็นิ้วก้อยสาย2ช่อง12ได้ไหม แล้วก็เอานิ้วชี้ลงมาสาย1นะ สาย1ช่อง10แล้วก็ขึ้นมาสาย2สังเกตว่านิ้วชี้ผมจะบีบสาย1กับสาย2ไว้ สาย1ขึ้นมาสาย2แล้วก็ ช่อง13สาย2นิ้วก้อย นะ เห็นไหม แล้วก็ต่อมา15กับ17สไลด์15 57แล้วก็ต่อไปก็ ผมอาจจะเล่นไม่เหมือนชาวบ้านเขา <laughs> สไลด์จาก10มาหาช่อง12ช้าๆนะครับ มาช่อง18แล้วก็มาจบ สาย3เห็นไหม โอเค พออยากมาหา เราก็ร้องเพลงแล้วก็จะมีลูกหนึ่งลูกสุดท้ายตอนจบเพลง ตรงนี้สาย2นะครับช่อง15กับช่อง12เนี่ย ตรงนี้พยายามก็ฝึกเอานะครับ ตรงนี้ แต่ผมเองก็ยังเล่นไม่ค่อยออกกัน เขาเรียกว่า harmonic แค่กีตาร์ผมมันก็เล่นไม่ค่อยออก ผมอาจจะฝึกมันน้อยนะน้อยไปนะครับเพื่อนๆลองไปดูนะครับ เพลงสุดใจนะครับ ก็ หวังว่าจะ เป็นแนวทางนะครับผมเองก็ยังเล่นไม่เก่งเหมือนกันนะครับก็เป็นแนวทางเนาะสำหรับ เพื่อนๆ หัดแกะ โอเค ไปฟังเพลงเพิ่มนะครับนะจะได้รู้ว่าตรงนี้มันลูกตรงนี้มันเล่นตรงไหนตรงไหนนะครับ ครับสวัสดีครับ